สวัสดีค่ะ หมอโอรีวิวนิทานนะคะ วันนี้หมอโอจะรีวิวนิทานเรื่อง ดูหนูนะค่ะ โอ้โห อันนี้เห็นไหม นี่รูปภาพนี้ได้ใจมากเลยนะ เด็กตัวกระปิ๊ดหนึ่งนกตัวเบ้อเริ่มเลยนะคะ เรื่องโดยลัญชนาศาสตร์หนูภาพโดยไกรสิทธิ์โภคะสวัสดิ์ค่ะ ของมูลนิธิเด็กอีกแล้วนะ115 บาทเล่มนี้นะคะ สีสันสวยงามมากเลยนะ อันนี้นี่มันเริ่มจะซีดไปหน่อยแล้วนะเนี่ยค่ะ ก็เรื่องมันก็ อันนี้หมอโออ่านมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะสีมันซีดจริงๆเนี่ยน้องวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสหนูจะทำอะไรสักอย่างนะเนี่ยเด็กเขาก็ขอกิ่งไม้หน่อยได้ไหมพ่อนะพ่อก็ถามทำอะไรนะเด็กก็ไม่บอกนะกระโดดขึ้นหลังนกไปเลย แล้วไปทำอะไรกันต่อนะก็ไปเล่นนะเนาะค่ะนี่นะมีการเอากิ่งไม้มาเอาดอกไม้มานะโอ้ขี่หอยทากด้วยมีมดตัวเริ่มนะก็คือทุกอย่างก็ทำทำให้ขี่นกไปด้วยนะแล้วก็พ่อมาดูซิอะไรเงี้ยเนี่ยก็มาสร้างสิ่งนะอันนี้คือนิทานจริงๆนะ <laughs> ก็เป็นนิทานที่หมอโอชอบด้วยนะลูกก็ชอบนะคะขออ่านด้านหลังนิดนึงนะคะการเล่นเป็นธรรมชาติของเด็กที่ก่อให้เกิดความรื่นรมและพัฒนาการทั้ง4มิติ การเล่นคงจะมีความสำคัญต่อพัฒนาการของชีวิต ธรรมชาติจึงทำให้เด็กๆไม่ว่าชาติใดภาษาใด อยู่ที่ไหนในโลกหรือแม้แต่ลูกสัตว์เกิดใหม่ๆมีการเล่นเป็นอัตโนมัติ นอกจากก่อให้เกิดความสุขความรื่นรมแจ่มใสแล้ว ที่ว่าก่อให้เกิดพัฒนาการทั้ง4มิติก็คือทางกาย การเล่นต้องมีการเคลื่อนไหวกายการเคลื่อนไหวกายนอกจากพัฒนากล้ามเนื้อและกระดูกแล้วยังไปพัฒนาสมอง ทางจิตคืออารมณ์ความรู้สึกที่ดี ทางสังคมการเล่นทำให้เด็กมีปฏิสัมพันธ์กับเด็กด้วยกันและกับคนรอบข้าง ทางปัญญา การเล่นกระตุ้นจินตนาการและการคิด เป็นการทำให้เซลล์สมองงอกงามทำให้สติปัญญาและการตัดสินใจดี ผู้ใหญ่จึงควรเข้าใจความสำคัญของการเล่นของเด็กส่งเสริมให้เด็กคิดเองทำเอง ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นสมองส่วนหน้า ซึ่งทำหน้าที่ทางปัญญา วิจารณญาณ และศีลธรรม อย่าใช้อำนาจเข้าไปสั่งหรือบงการ ซึ่งจะไปกระตุ้นสมองส่วนหลัง หรือสมองสัตว์เลื้อยคลาน ฟังสยอง เพราะคุณภาพเด็กและเยาวชนสำคัญยิ่งต่ออนาคตของชาติ และการเล่นเป็นเครื่องพัฒนาคุณภาพเด็กและเยาวชนตามธรรมชาติจึงพัฒนาจากนิทานในสมุดบันทึกนิทานมูลนิธิเด็กปี 2561 เรื่องเล่นเป็นเด็ก มานำเสนอเป็นรูปเล่มนิทานดูหนูนะ ด้วยการรังสรรค์ของสองพ่อแม่ศิลปินผู้มีหัวใจเพื่อเด็ก คือคุณลัญชนาศาสตร์หนูกับคุณไกรสิทธิ์โภคสวัสดิ์ซึ่งมูลนิธิเด็กขอบคุณเป็นอย่างสูง ในนามของมูลนิธิเด็กขอส่งความสุขมายังเด็กๆและผู้ใหญ่ที่มีหัวใจเพื่อเด็กทุกท่าน ขอให้สัมพันธภาพที่ดีระหว่างพ่อแม่กับลูก เป็นฐานแห่งความสุขและความสร้างสรรค์ของทุกชีวิตร่วมกัน และเป็นความเจริญของชาติของเรา ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์ประเวศ วสี ประธานคณะกรรมการมูลนิธิเด็ก อ๋อที่แท้เขาเป็นสามีภรรยากัน ถึงว่าภาพมันดูดีมากเลยนะค่ะ ก็เป็นนิทานที่หมอโอชอบอ่านจริงหมอโอชอบนกมันตัวใหญ่แล้วมันเด็กก็ขี่นกบินไปไหนมันคือโคตรจินตนาการเลยอะนะ แล้วแบบก็แบบทำยิ่งแบบเป็นเรื่องของเด็ก ไม่ใช่แค่เด็กนะ เด็กแล้วมาดึงพ่อใช่ไหมแต่ก็คือแม่ก็อยู่ด้วยนะ แต่ว่า นะในฉากตอนเริ่มต้น มันคือครอบครัวเนี่ยแม่เขาอยู่ตรงนี้ นะนั่งทำงานเย็บปักถักร้อยอะไรอยู่ ก็แบบนะอ่านแล้วจะรู้สึกดีเนาะการเล่นไม่ต้องไปบังคับเด็กเด็กก็เล่นได้เองแล้วเราก็ปล่อยอิสระแต่ว่าต้องปลอดภัย ส่วนใหญ่หมอก็จะปล่อยให้ลูกเล่นนะแต่ว่าอยู่ในสายตาเนี่ยเราก็อ่านหนังสือไปลูกก็เล่นไปนะจะเป็นกองทรายจะไปเอาน้ำมาเล่นที่กองทรายอะไรเงี้ยก็เล่นได้นะค่ะก็ สนับสนุนให้เด็กๆได้มีโอกาสได้เล่นอย่างอิสระนะคะค่ะอยากมาเจอหมอโอก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ